บลายมาวะดันแน่เลยอ่ะ
ดัน
โอ้เลือดเหลือเจ็ด
ก็ฟอสมา ระวังหลังดันนะออมฝากดูบีหน่อยกูดูฟิ
ไป โรเตท
อ่ามึงดู
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
ไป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 
มีแท็บมีแท็บ
เกือบถ้ายิงมาทันมันดันมาแล้ว
แป๊บนึงกูเช็คหลังกล่องนี้แป๊บ
ออมเก็บลูกแก้ว
มีแฟลชอีกลูกไหมวิทย์
พร้อมมีมี
เอาเลย
ให้มันไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โยนแล้ว
ไอ้เหี้ยถอย
เฮ้ยเยอะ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 
เยอะเยอะเยอะเชี่ยเปิด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหน
ไปกันไป
เอไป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 เอ
Sky's out.
เปิดไป
สวยไป
Three for me.
ไปไป
เดินด้วยกันนะเดินด้วยกันเดินด้วยกัน
มาเลยมาเลย
โอเค
ทำไปเยอะ
One enemy
สวยไป
สวย
ตัวเดียวก็อยู่กับมึงนั่นแหละไป
ใช่ใช่โอเคว่างว่างเอว่าง
เอานี่
ให้ให้ให้สายชนวางแล้วปะ
ชิวเลยชิวเลยอยู่นี่อยู่นี่
เห็นไหมมุมนี้เห็นหมดเลย
ไม่ไม่มีใช่ไหมโอเค
เออวิ่งไปแล้ว waterfall waterfall
เย็นเด้า
ว้าวไอ้สัส
เสียแบบแบดดีว่ะแบดดีแบดดี
โหดเกิน